ดูนั่นสิ โอเคค่ะเชิญชมมาเชียร์ทั้งสองคนข้างหน้าเลยค่ะ เอาละค่ะให้ แฟนคลับจะมาเชียร์ก่อนแล้วกันนะ center เก็บไว้ที่หลังนะอ่าแฟนแฟนคลับจะมาเชียร์พูดอะไรหน่อยนะคะ ไม่รู้ เออก็อย่างแรกเลยก็ขอบคุณพี่ป๊อปขอบคุณผู้บริหารนะคะ ที่เลือกหนูมาเป็นแชมป์ในเพลงที่หนูชอบมากๆเลยก็ สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็ฝากติดตามรอชมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ใครอีก ใครอีกเมีย
ค่ะคือหนูดีใจมาก คือเพิ่งเคยติดเซมเพลงหลักครั้งแรกก็ อ๋อไม่รู้จะพูดยังไงเลยดีใจมากเลยอะขอบคุณนะคะก็ หนูหนูจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ เอ่อเลือกหนูมาในวันนี้ด้วยหนูจะไม่ทำให้ผิดหวังผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆทุกๆคน แล้วก็หนูจะทำให้คนดูไม่ผิดหวังค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ของหนูก็คือ ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆก็ขอบคุณพี่ป๊อปมากๆที่ให้โอกาสหนูในครั้งนี้หนูจะทำให้เต็มที่เลยแล้วก็คือหนูเพิ่งบอกไปว่าหนูว่าไม่ติดแซมสักทีหนูต้องทำยังไงให้หนูติดแซมแต่ว่าหนูติดแซมแล้วนะคะทุกคนหนูจะ สวัสดีค่ะเจนนี่คือหนูชอบเพลงนี้มากๆอย่างแรกอุ๊ยอ่ะอ่ะพูดต่อ ค่ะก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนขอบคุณเพื่อนๆแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแคปๆทุกๆคนด้วยค่ะสำหรับตำแหน่งนี้ก็หนูก็เฝ้ารอมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะถึงโอกาสที่หนูได้เป็น center เพลงหลักสักครั้งหนึ่งสักที ก็เพลง Masaka no Confession เป็นเพลงที่หนูฟังบ่อยมากๆค่ะ ปกติหนูจะฟังระหว่างเดินทางไปโรงเรียน ซึ่งตัวเลือกของหนูอันดับแรกเลยก็คือเพลงนี้ค่ะ แล้วก็หนูรู้สึก complete มากแล้วก็ดีใจมาก ขอบคุณสำหรับตำแหน่งนี้มากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีแต่ว่าอยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้ในเวอร์ชัน เอ เค บี โฟร์ตี้เอท แล้วก็เราติดตามเวอร์ชัน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่หนูเป็น center ด้วยนะคะ หนูจะทำหน้าที่ center ตรงนี้ให้เป็นประกาศและมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เออ โอเคค่ะ ต้องขอ disclaimer ก่อนนะคะว่าเลือกมาก่อนที่จะมีกระดาษแผ่นนั้นนะคะ อย่า กระดาษแผ่นนั้นที่เราเขียนที่ outing ไง จ้า ใช่ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเซมเบอร์ทั้งสองคนด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้คนจาก Original Center ของ เอ เค บี นะคะค่ะจะมาอวยพรพวกเราด้วย นี่
すごい。私は
เย้ค่ะต้องขอบคุณยากิอาซึกิซังจาก เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ เอาล่ะ มีเพลงหลักแล้วเนาะ ไม่รู้จะไปเรียนตรงไหนที่เรียนด้วย มีเพลงหลักแล้ว มันจะไม่มีเพลงรองได้ยังไงนะ ทุกคนพร้อมที่จะรู้ ชื่อของเพลงรองหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชม วี อาร์ กันเลยค่ะ ไม่จริง ไม่ไม่อยากเปิดเพลงนี้เหรอ ถ้าอยากเปิดเพลงนี้ก็จะได้เด็ดค่ะ เพราะว่าเราใช้เซมเสือชุดเดียวกันนะคะ แต่ว่าทุกคนไม่ได้ ส่วน center ของหนูนะคะคุณน้องอะไรนะคะ ก็ ประหลาดใจ เออเออเออก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็พี่ๆที่แบบว่าเห็นความสามารถแล้วก็ให้โอกาสนี้กับหนูนะคะ หนูก็จะทำเพลงนี้ให้เต็มที่เลยเพราะว่าจริงๆรุ่นห้าชอบเพลงนี้กันมาก ใช่ก็ขอบคุณมากๆค่ะ จะทำให้เต็มที่เลยก็ฝากติดตามไซโคไกโอด้วยนะคะ เพลงหนึ่งที่ ไม่ใช่มันเป็นเพลงที่ทุกคนรู้ชื่ออยู่แล้วไง แต่ทุกคนยังไม่รู้ป่ะว่าเซมบัสึมันจะมีกี่คน แล้วก็ยังไม่รู้ป่ะว่ามันจะปล่อยวันไหน แล้วแล้ว center อะคะพี่เฮ้ย center อาจจะยัง อาจจะยัง ค่ะ สำหรับเพลงเดบิวต์ของ Gen หกนะคะโดชิตาโมคิมิกาสกิระนะคะ จะมีเซมบัสึทั้งหมด สิบเอ็ดคนค่ะ แต่ว่าจะเดบิวต์ในเดือน เอ๊สำหรับรายละเอียดนะคะเราติดตามกันได้เร็วๆนี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆ Gen หกของพวกเราด้วยนะคะ ไหนจะเพลงไปไหน เย้ โอเค ก็ขอสรุปก่อน <laughs> ว่าซิงเกิลที่ ยี่สิบ ของพวกเรานะคะ มีอยู่ สาม เพลง ได้แก่เพลงหลักนะคะ มาซากาโนะ Confession เพลงรอง ไซโคคาโยค่ะ แล้วก็เพลงเดบิวต์ของ Gen หก โดชิเตโมคิมิกะสกิระนั่นเองค่ะ เย้ แต่ว่า อีกค่ะ ได้เลยค่ะ แต่ว่ามันมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งที่ ที่ทุกคนก็น่าจะอยากรู้กันแล้วว่า ในสี่เพลงเนี่ย เพลงไหน ที่ ที่ชนะได้อันดับที่หนึ่งนะคะ อะไรนะคะ ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะหนูว่าเรามีทางดีกว่าค่ะ เย้ เอาแล้วไหนมีใครอยู่บนเวทีบ้างไหนบอกมาโชว์ตัวหน่อยสิ มาเร็ว มาข้างหน้าหน่อยเร็ว พี่มีต้องนั่งอีกไหมเนี่ยหนูนั่งสี่รอบแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว ไหนจ๊ะโอเคได้ได้วันนี้นะคะเราในเพลงนี้เรามีทั้ง บี เอ็น เค ซี เอ็ม ใช่ไหมแต่ว่า ซี เอ็ม อาจจะไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเราให้น้องบายเป็นตัวแทน center ฝั่ง บี เอ็น เค นะคะพูดอะไรสักหน่อย
โอ้ย center center ใหม่ข้างหลัง
หนูแบบว่าดีใจมากๆแบบว่า วันนี้แบบว่าตอนตอนแบบจับมือช ไหมคะก็มีแบบว่าแบบพี่ๆทุกคนก็เข้ามาพูดว่าแบบชอบมากที่แบบว่าชอบเพลงคารูมากๆซึ่งแบบหนูก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันแล้วหนูก็ดีใจมากๆที่เพลงนี้แบบมันได้ทำจริงๆเพราะว่า แบบทุกอย่างที่แบบว่าทุกอย่างที่คิดแบบทุกๆแบบทีมนี้ช่วยคิดกันมามันแบบมันดีมากทุกอย่างเลยแบบนู่นนี่นั่นแล้วหนูก็ดีใจมากๆตอนแรกแบบมาสถานะหนูก็ชอบมากๆแบบว่า confession หนูก็ชอบมากๆแต่ว่าหนูก็ยินดีกับทุกคนที่ติดนะคะ
ผมสามคนเลย
แต่ว่าตอนแรกหนูก็ เออแบบน้ำตาซึมเพราะหนูชอบมากแต่ว่าหนู ตอนแรกหนูก็คิดว่า หนูจะไม่ติด หรอแต่ว่าแบบว่าเพลงนี้มันมันก็ได้แล้วแล้วหนูก็เป็น center คู่กับนิชาด้วยหนูดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ป๊อปแล้วก็ทุกคนที่ให้โอกาสได้ ได้เพลงนี้ได้ทำออกมาจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ เย้เก่งมากเลย เย้ยินดีด้วยนะคะ จริงๆก็เก่งกันทั้งหมดทั้งสี่เพลงเลย ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจมากๆเลยนะคะ มา หมดแล้ว คือทุกคนจับจองมากเด็กๆกับ blocking ค่ะ เราจะถ่ายรูปกันแล้วจ้า
เอากูไม่ไหว